ประจันบาน สู้ศึก เอาแล้วว่าเผชิญหน้าทัพใหญ่มาก ไม่เคยทำสงครามที่ epic ขนาดนี้มาก่อนครับ นี่คือครั้งแรกจริงๆนะกับทหารทาสครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ Stronghold Crusader อัปเดตเรียบร้อยครับ หลังจากเว้นว่างไปนานเกมนี้ อัปเดตที่ว่าก็คือนี่เลยครับ roadmap บอกไว้ว่า มีเสียเงินซื้อ ดี แอล ซี ได้ สอง หลอดฟรีกับ Sand of Time Tale ใหม่ Sand of Time Tale จะเป็นผจญภัยนะครับ แล้วก็ฟรีอัปเดตจะเป็นหลอดใหม่หนึ่งคน เป็นหลอดจระเข้เศรษฐกิจใหม่ แล้วก็ map pack แบบใหม่นะครับผม ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราจะมาสู้กับพี่จระเข้กันครับ เพราะไม่รู้ว่ามันจะแปลกขนาดไหนเหมือนกันไงเอาละครับไม่รอช้า เช่นเคยครับสู้ในโหมดของ Skirmish นั่นเองสี่สักสักสี่ faction น่าจะกำลังดีนะครับ เพราะว่าถ้าห้าเนี่ยมันน่าจะนานเกินไปถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ สมรภูมิที่จะไปสู้คงจะเป็นต้องสี่เหมือนกันนะครับ อย่างเช่น Fury Base นี่ก็โอเคเหมือนกันนะ แต่แบบนี้บอกว่าไม่ balance ไม่สมดุลครับ มันจะ เอ็น เอียงนะแล้วก็แบบนี้มี outpost ด้วยซึ่ง outpost จะคอยเสกทหารมาสู้นะครับความยากเกมไม่ได้มีให้เราปรับนะครับ ผมจะเอาเป็นความยากที่เรื่องของเงินนะ สูงสุดเลยครับผม ทีนี้หลอดที่ไม่เคยเผชิญหน้ามาก่อนนะครับ ก็ได้แก่หลอดผู้หญิงครับ คานิน่า แล้วก็มีจีเวล สุดท้ายคือจระเข้ครับ Crocodile เอาละคุณผู้ชมครับผมพร้อมแล้วไม่รอช้าสู่สงครามกันดีกว่า let's go เอาละความยากคือ สามต่อหนึ่ง แล้วก็ทุกฝ่ายมี outpost ด้วยครับเลยยากกว่าเดิมหน่อยนะเบื้องต้นเนี่ยสร้างเป็นที่เก็บอาหารก่อนครับแล้วก็ต่อมาคือที่เก็บทรัพยากรทั่วไปทหารตรงหน้าเนี่ยเอาจริงผมว่าเราแปลงเป็นคนงานก่อนดีกว่านะครับอยากใช้เขามากกว่าไงสร้างที่เก็บทรัพยากรพื้นฐานนิดนึงครับสร้างเพิ่มมานี่โมเดลใหม่นี่หว่าของเก่าเนี่ยจะไม่ได้มีกรอบแบบนี้นะครับก็ดูเออมีราศีขึ้นตลาดมาแล้วครับทีนี้ต่อมาก็สร้างเป็นบ้านคนนี่ขาดไม่ได้ครับเพราะว่านี่เป็นเหมือนกระดูกสันหลังของเราที่ขาดเข้าไปเนี่ยอาณาจักรเราเติบโตยากหน่อยครับผมบอกเลย สุดท้ายครับเรียบร้อยสองล็อกพอแล้วนะแล้วก็เดี๋ยวจะให้คนออกไวขึ้นคือต้องมีมัสยิดครับแบบนี้เป็นต้นทางฝั่งซ้ายมือจะมีป่านี่หว่า คนงานตัดไม้สักสามที่เพียงพอแล้วทีนี้ต่อมาเนี่ยอะไรนะเราถูกโจมตีงั้นเหรอเพราะอะไรอ่ะอ๋อข้างบนครับเป็นหินของเราแต่พี่แกเนี่ยมาสร้างตำเอาไว้ไงต้องตอบโต้สินะโอเคเดี๋ยวเบื้องต้นครับสร้างเป็นนี้ก่อน ทหารรับจ้างรอบนี้ไม่ได้เป็นเบโดอินนะครับเราเป็นอาราเบียนซึ่ง Arabian bow เราจะใช้พวกเขานะครับคือถ้าสร้างเป็นทหารยุโรป longbow เนี่ยมันเก่งก็จริงแต่ถ้าว่ามันสร้างนานเกินไปเราไม่ไหวรอครับต้องการเร่งด่วนเรามีเงินหนึ่งหมื่นเนี่ยแต่ถ้าว่าตอนนี้เหลือ เจ็ดพัน แล้วครับ เตรียมพร้อมสู้เลย ถามพอหรือเปล่าแค่นี้เอาจริงเนี่ยโหไม่น่าจะไม่พอนะ <laughs> สร้างก่อนนะครับสร้างต่อมาอีกแล้วก็ทหารหอกตรงหน้าเราเนี่ยเป็นทหารฟรีเอามาจาก outpost นะครับเดี๋ยวให้เขาทำลายหินทิ้งไป แล้วก็เดี๋ยวซื้อไม้ก่อนครับเพราะว่าเราจะเริ่มโปรเจกต์การทำเหมืองหินกันแล้วแล้วก็หินจะเป็นทรัพยากรส่งออกหลักของเราเลยครับ เฮ้ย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  เดี๋ยวนะไอ้พวกนี้มันมันลัดเลาะมาหาเราครับ นี่ผมว่าผมไวนะแต่ยังไวไม่ไม่พออีกเหรอ มันเร่งรีบมากพวกนี้โอเคข้างบนเรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้ก็ต้องมีคนจูงวัวด้วยครับ เพราะว่าหินธรรมดาเนี่ยคนแบกไปแบกมาน่าจะไม่ไหวเลยต้องมีวัวคอยช่วยแบกครับ เท่านี้คนเหลือกี่คนเนี่ยยังพอใช้งานได้อยู่นะครับ แต่ธนูต้องออกมาเพิ่มมากกว่านี้ก่อนครับ อาหารที่มีให้เบื้องต้นเนี่ยโอ้โหค่อยๆล่อยหลอลงเลยครับ ต้องหาทางสร้างเพิ่มให้ได้เลย พื้นที่ที่เหมาะสมคือตรงนี้สินะ แต่ถ้าว่ามันอยู่ใกล้ศัตรูมากเกินไปนะครับ หืมพล ทหารทาสต้องเจอทาสมาบุก คือทาสฝ่ายเขาเนี่ยจะเป็นพวก slinger ไงของเราจะเป็นพลหอกแล้วเราสามารถชนะได้ครับ ต้องมีอาหารแล้วว่าไม่งั้นเดี๋ยวอยู่ไม่รอดนะครับ เราอาจจะมีการเพิ่มชีสหน่อยครับ จะได้ไม่จำเจนะ แล้วก็เดี๋ยวแอปเปิลด้วย อ่า สามที่ พอนะครับ ถ้าข้างบนตรงกลางนี้เนี่ยมันมันเป็นเขตสงครามไง เราน่าจะรอดยากอะแล้วผมต้องไปสร้างกำแพง เออ พูดถึงกำแพงครับ ผมจะไม่สร้างแบบล้อมกรอบหรืออุดหรือป้อม เราเคยทำมาก่อนแล้วนะครับ มันจะซ้ำจำเจได้ ฉะนั้นเนี่ย เราสร้างเป็นค่ายกลเมื่อล่ะ โดยใช้กำแพงเตี้ยนะครับ <laughs> ไม่ไม่เคยทำแบบนี้เลย นี่คือครั้งแรกครับ มันก็ต้องมีสักครั้งกันบ้างนะฮะ ดีมาก เครื่องยิงหินมาพลหอกบุกโจมตี เราต้องการ archer เพิ่มครับ ออกไปอีก archer โอ้โห อื้อเลย คือถ้าเคลียร์พวก ballista กับ onager ไม่ได้นี่เราแย่แน่ๆเลยครับ แต่กันนั้นสปาร์ตันว่ะ <laughs> ตรงนี้ <laughs> ยังเดือด เราพอซื้อเวลาได้ให้คนงานออกมาใหม่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปเกณฑ์ทหารเพิ่มเลย เราเสียเงินหมดแล้วเหรอเนี่ย เงินเหลือ ยี่สิบห้า บาทครับ เราขายหินก่อนแล้วกันนะ กลับเป็น สองพัน ครับ แล้วก็จะเอาเงินที่มีมาเนี่ยไปต่อยอดต่อด้วยการทำเป็นอาหารก่อนครับ ยังไม่จบนะ ลงโม่ครับ สองแห่ง แล้วก็เบเกอรี่ อีกสักราวๆหกแห่งครับ โอเค archer ประจำตำแหน่งไปครับ ข้างหน้าเองก็ต้องมีเหมือนกันด้วย แต่ถ้าว่าอยู่ใกล้ศัตรูมากเกินไป รอก่อน โอ้ ผมว่าน่าจะยากแล้วว่ะ มันมาเยอะเลยอ่ะ พลหอกออกมาเสริมหน่อย ต้องการ archer เพิ่มอีก เราต้องไล่ไปเอาพื้นที่คืนนะเนี่ย เพราะไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้สร้างพอดีฮะ อัศวินมาว่ะ archer ลงมาลุย อัศวินมาเองเลยอ่ะ พวกนี้มันเกาะหนักมากครับ มันสามารถที่จะบดขยี้ทหารกิกกี้ได้ไม่ยากเกินไป ฝีมือเขาพการมากพวกนี้ แต่ก็ทนรับแรงกระแทกจาก archer ไม่ไหววะ เราสร้างค่ายกลต่อครับ <laughs> ค่ายกลทหารหอกฟรีเป็นไงบ้างเนี่ยพวกทาสทหารขยะใช้แล้วก็ทิ้งนะครับร้อยสองคนแล้ว เราเป็นแค่ต้องรอต่อไปครับ เรื่องของอาหารเป็นไงบ้างเนี่ย ยังพออยู่ครับ ยังพออยู่ได้สามเดือนเขาว่าแบบนั้นนะ สามเดือนเท่านั้นครับ หินเรามีปริมาณมากเกินไปนี่หว่า ขายหินทิ้งก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวหอกเนี่ยลำพังเพียงแค่การรอจาก outpost ผมว่าน่าจะไม่ทันแน่เลยนะ มันมาทางเดียวอ่ะ เราต้องพึ่งเป็นสองทางครับ ด้วยการสร้างเป็นโรงสร้างหอกกันเอง อย่างน้อยเนี่ยเราก็ต้องเอาทางอื่นบ้างเพื่อช่วยเสริมให้ทหารหอกออกมาไวขึ้นนะครับ มันอาจจะช้าหน่อยก็จริงอ่ะ แต่ทว่าก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันครับผม barrack มาแล้ว ต้องการไม้เพิ่มเหรอ ได้ครับ ผมจัดไม้ให้ กระบวนการสร้างหอกแค่นี้ก็เสร็จสมบูรณ์เลยครับ เรียบร้อย เผื่อคุณผู้ชมจะเห็นบ้านหลอดใหม่นะครับ นี่คือหลอดใหม่หลอดจระเข้ ซึ่งการสไตล์การสร้างเมืองเนี่ยก็ค่อนข้างแปลกเหมือนกันครับ เพราะปกติจะเห็นเพียงแค่กำแพงที่มันล้อมรอบ แต่นี่มันมีแอ่งน้ำคูโคตรคลองล้อมรอบด้วยเหมือนกันนะครับ คือปกติเกม Stronghold Crusader เนี่ยจะเพิ่มหลอดที่สไตล์ประวัติศาสตร์มา แต่นี่มันจระเข้เขาโคตรใดจู่ก็โผล่ขึ้นมาผมเองก็แปลกใจนะฮะ มาธีมของหนองน้ำสินะ ส่วนนี้คือคาริน่ากับเหล่าอัศวินของเธอครับ มาแล้ว ซึ่งเมืองสี่เหลี่ยมแบบนี้ อันนี้คุ้นตานะครับ นี่อาจจะเป็นเมืองหน้าปกผมก็ได้นะ สี่เหลี่ยมมันง่ายดีในการก่อสร้างนะครับผม ข้างบนก็เมืองของยุโรปครับ ยุโรปของ จีเวลจ๋ามาเลย ให้อารมณ์เมืองเหมือน The Wolf ของภาคแรกที่เราเคยสู้ไปเมื่อตอนก่อนอะคล้ายๆกันเลยครับ เราจะมาสร้างค่ายกลเพิ่มต่อข้างบนครับ ค่ายกลเอาเป็นแบบอุดๆ ถ้ามันจะฝ่าเข้ามาหาเราเนี่ย มันต้องฝ่าที่นี่มาก่อน ให้ archer สามารถจุอยู่กันได้เยอะๆขึ้นนะครับ ทางขึ้นคือทางฝั่งซ้าย แล้วถ้ามันจะมาหาเราเนี่ย มันก็ต้องผ่านกับดักเราไปก่อนเช่นเคยครับ ข้างหลังนี่ทหารยืนอยู่กี่คนวะเนี่ย โอ้โห ยืนฟรีแบบไม่ได้ยิงครับ อยู่กันเยอะเลยนะเนี่ย งั้นเดี๋ยวเราจะถล่มบางสิ่งบางอย่างให้นะ แล้วก็เดี๋ยวจะขยายพื้นที่ให้ละกันนะครับผม เพราะว่ามันอาจจะเปลืองๆเกินไปนะ อ่ะ แบบนี้ครับ เป็นที่เรียบร้อย สิ่งที่เราทำในยุคปัจจุบันเนี่ยอาจจะเรียกว่าเป็น barricade สิ่งขวางกั้นซะมากกว่าป้อมปราการนะครับ เออ คือสมัยก่อนโบราณอาจจะกลายเป็นพวก outpost ก็ได้ไงจุดสอดแนมอะไรอย่างเงี้ย แต่นี่คือ barricade สิ่งขวางกั้นครับ อัศวินไม่สามารถฝ่าเข้ามาได้ กับดักทิ่มแทงตายซะทหารออกสองร้อยคน หาโอกาสในการสวนกลับบ้างดีกว่านะครับ เรา ได้เวลาของเราในการจู่โจมแล้วนะครับ เราจะไปเอา outpost เข้าบ้างครับผม ทุกคนเตรียมพร้อม นี่คือการย่านตราทัพครั้งแรกของเรานะครับ รู้จะสำเร็จผลหรือเปล่านะ เป้าหมายก็คือทางฝั่งซ้ายนี่แหละครับผม ที่จริงเราควรจะเอา archer ไปด้วย แต่ก็อืมยังคงสองแง่สองง่ามในการที่จะลังเลอยู่นะ แต่ก็ทหารหอกเพียวๆก็ได้ครับ เพราะทหารหอกสร้างฟรีไง ถ้าเอา archer ไปแล้วเสียหมดเนี่ย <laughs> มันเสียเงินซื้อทำให้เราเสียเวลาหนักไปใหญ่ฮะ แต่ทหารหอกเหล่านี้ หวังว่าจะพึ่งพาได้กองทัพทาสเข้าจู่โจม โอ้ยอูดมาแล้วดิ หรือว่าสองร้อยคนนะครับที่เราส่งไปเหลือรอดกลับมากี่คนนะ อย่างน้อยคือระเบิด outpost ให้ได้ก่อนครับถล่มทิ้ง ใครที่ว่างงานเนี่ยก็ระเบิดสิ่งก่อสร้างมันทิ้งไปแล้วกันนะครับ มีไฟด้วยว่ะ อย่าบอกนะว่ามีกับดักอ่ะ เอออันตรายเหมือนกันนะครับ ได้แล้วเรียบร้อย เอาพวกเราเดี๋ยวถอนกำลังก่อนแล้วกันนะครับผม ถอนใหม่เพราะว่ามันเริ่มตอบโต้แล้วไง ตอบโต้ด้วยกองทัพทาสงั้นก็สู้มัน อย่าให้มันเข้าบ้านได้ครับ ทางฝั่งซ้ายโอ้โหสีเหลืองก็แจมด้วยว่ะ เราสู้ Slinger ไม่ไหวครับกองหอกทาสพ่ายแพ้แล้ว แต่แล้วมันก็ต้องสยบต่อลูกดอกของอาราเบียน <laughs> เผชิญหน้ากันหน่อยผมจะวางกับดักเพิ่มแล้วกันนะครับเดี๋ยวพื้นที่ที่ต้องวางก็คือพื้นที่ข้างบนนะ ทีนี้เรื่องของเศรษฐกิจและการป้องกันเนี่ยผมมั่นใจว่าเราก็โอเคแล้วภารกิจต่อไปก็คือการไปบุกจู่โจมไอ้จระเข้ครับแต่ก็ต้องรอทหารก่อนทหารเรามีน้อยนะต้องมีพวกธนูด้วยหอกด้วยเนี่ย ผมว่าระลอกแรกเมื่อกี้เนี่ยเราสองร้อยคนไม่ค่อยเข้าใช่ไหมสี่ร้อยคนครับสี่ร้อยคนจะไหวหรือเปล่ารอดูนะ เวลาผ่านมาเหมือนจะชั่วขณะคุณผู้ชมครับตอนนี้เรามีกองทัพขนาดมหึมาแล้วพลหอกสี่ร้อยยี่สิบเก้าคนครับเดินหน้าได้ธนูที่จะไปบุกครับเราอาราเบียนนั้นหนึ่งร้อยสิบสามคนครับแต่จริงๆเนี่ยเราไปหมดเลยก็ดีเหมือนกันนะ <laughs> เพราะว่ามันเองก็เทหน้าตักใส่เราหมดเหมือนกันนะเอาเนี่ย มีเครื่องคาตาเพาทีบูเช่อะไรนี่สร้างกันลืมไปหมดเลยครับพี่แกสีส้มในคาริน่านี่ร้ายกาจจริงๆเอาละเอาละวาดให้หนักไปเลยพล archer ประจำสถานีรบทุกคนเดินหน้าบุกได้ ไปครับ ถึงเวลาของสีแดงอารวาสบ้างแล้ว หลังจากถูกกระทำอยู่ฝ่ายเดียวมานานครับเราจะไม่ทนอีกต่อไปไงเราจะเป็นฝ่ายไปกระทำเขาบ้างครับ <laughs> อัดอั้น <laughs> อัดอั้นจริงแล้วดองมานานมากครับทหารหอกกบของมันเลย ซึ่งคลองเนี่ยเหมือนจะเป็นอะไรที่ขวางกั้นเราให้เราเข้าถึงเขายากขึ้นนะครับโอ้โหไม่พอกับดักหมีนี่หว่าซึ่งมันสังหารทหารเราไปเยอะพอสมควรเลยครับในการฝ่ากับดักเข้าไปอะนะแต่ก็เข้ามาแล้วอ่ะ โอ้โหกับดัก จากสี่ร้อยคนครับเราเหลือประมาณเอ่อหกสิบคนครับผมต่อข้างล่างตอนนี้นะ เดี๋ยวเจาะต่อครับข้างล่างสามารถที่จะลักลอบเข้ามาได้อยู่นะ ส่วน archer เนี่ยเราก็คุ้มกันต่อไปครับ เดี๋ยวใครมาขัดขวางการบุกของเราครั้งนี้ได้นะฮะที่บ้านเป็นไงบ้างกองใหม่ออกมาแล้วบางส่วนนะครับดีเลยฮะเดินทางหน้าเลยแล้วก็เดี๋ยวสร้างเป็น archer ต่อครับ เราไหนๆก็บุกแล้วอ่ะเราก็เอาให้ม้วนเดียวสักหนึ่งคนก็ยังดี กระทุ้งต่อไปเรื่อย กระทุ้งเจาะต่อไปเรื่อย จระเข้มันต้องเสร็จผมในวันนี้โหแต่เมื่อกี้กับดักทำแสบมากเอาจริง ไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนี้ไงกับดักเข้าได้ยัง ยังพยายามอยู่ครับเรา เจอผมกระหน่ำแน่ได้แล้ว สังหารไอ้จระเข้นั่นน่ะ เจ้าแห่งหนองน้ำงั้นเหรอ โดนปราบในที่สุดครับเราสามารถชนะมันได้ แม้ต้องแลกด้วยทหารที่มากมายก็ตามแต่นะครับแต่กันนั้นเองโอ้โห ซีโร่ลาบดีวะเนี่ยทัพเสริมมาแล้วอ่ะ บ้านะ ทำมาง่ายอย่างนั้นเนี่ยมันก็ไม่ใช่สงครามสิทัพเสริมมายังทัพเสริมข้างหลังเรานะครับยังมาต่อสี่สิบห้าคนนะแต่จริงๆผมว่าทหารหอกน้อยต้องรอรวมพลใหม่ครับต้องมีหอกเยอะกว่านี้ก่อนถึงไปใหม่ได้ไงเพราะว่าข้างหน้าเนี่ยมันอยู่ใกล้สีส้มและไม่รู้ว่าจะมีกับดักอีกหรือเปล่า <laughs> ใช่ไหม แค่นี้มันบุกไม่เข้าหรอกครับเราถอยทัพก่อน ถอนกำลังกลับมาพิทักษ์บ้านครับเดี๋ยวไปใหม่ ถ้าถามผมว่าผมพร้อมหรือยังผมจะตอบคุณผู้ชมว่าใช่ครับผมพร้อมแล้วแล้วลอกต่อไปนี่ครับ ประกอบไปด้วยทหารหอกกว่าหกร้อยเก้านายครับผมงั้นก็ <laughs> เดินหน้าบุกโจมตีได้ภารกิจก็คือไปทำลาย outpost ก่อนครับจากนั้นเนี่ยสั่งให้ทหาร archer ตาม cover จากระยะไกลครับผม ตรงนี้คือจะน่าจะเหมาะสมแล้วนะครับประจันบานสู้ศึก เอาแล้วว่าเผชิญหน้าทัพใหญ่มาก ไม่เคยทำสงครามที่ epic ขนาดนี้มาก่อนครับนี่คือครั้งแรกจริงๆนะกับทหารทาสครับ เข้ามาแล้ว ดูซิว่าเราจะสามารถบุกขึ้นไปถึงตัวปราสาทของคาริน่าได้หรือเปล่านะ ไม่รู้พี่แกเนี่ยเป็นอะไรกับตัวคาลิบนะครับชื่อคล้ายๆกันเหลือเกินนะครับใครที่ว่างงานตีบ้านมันเลยทหาร archer วิ่ง cover ไปข้างหน้าเร็วเข้าพลหอกที่เหลือตาม cover ข้างบนครับไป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  outpost พังแล้วภารกิจต่อไปแงะบ้านมันซะ มันก็ไม่ยอมง่ายๆเนี่ย ต้องฝ่าช่องแคบนี้ไปให้ได้ก่อนนะครับ ฝ่าแล้วฝ่าแล้ว เยี่ยม ข้างหลังเหรอทหารนี่คือยืนว่างงานกันนะครับก็ไปเลาะกำแพงมันสิไปเลย อัดเจาะมันให้เละเป็นโจ๊กครับโอ้ทหารอุดมาคุณผู้ชม นี่มันถึงกับปล่อยหมามาสู้กับเราเลยครับ อับจนหนทางแล้วสินะ <laughs> แล้วก็แทะเลยครับแทะ ระวังไฟ เราทนไฟไม่ได้ว่ะโอ้โหร้อนแรง ไฟมันร้อนไฟมันร้อนหลังจากนั้นสองร้อยคนครับขึ้นไปหามันได้เลย เพราะเดี๋ยวจะให้ archer เนี่ยยิงคุ้มกันจากข้างล่างเอานะครับกองหอกองหลังตาม cover มาครับผม ดูจะว่าสามารถสยบมันได้หรือเปล่า เราพยายามอยู่ครับคานีน่า คานีน่าขึ้นได้ไหมเนี่ยได้แล้ว อัศวินอัศวินแห่งจีเวลเข้ามา แต่ก็ไม่ทันแล้วครับเพราะว่าคานีน่าเจอเราปราบในที่สุด โอเค เราชนะเธอได้แต่แค่ในตอนนี้เพราะเหลือจีเวลอีกหนึ่งคนนะครับมาจริงจีเวลเนี่ยเป็นอาณาจักรแบบยุโรปนะครับผมว่าถ้าเอาทหารไปกระทุ้งไปเคาะเนี่ยมันนานเกินไปครับเราน่าจะไม่ไหวไงฉะนั้นทางเลือกใหม่ก็คือนี่ครับเราจะมี engineer หรือไม่ก็พลบันไดครับผม เอออัศวินก่อนอัศวินก่อน โอ้โห คืออย่าบอกนะว่ามันจะฝ่าเข้ามาแบบตรงๆอย่างนี้เลยอะ บ้านเป็นไงบ้างบ้านบ้านกองใหม่มาสองร้อยเอ้ยไม่ใช่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่คนครับผมเดี๋ยวขึ้นกองหน้าไปแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอาบันไดมาเพิ่มอีก สงครามกิกกี้ฮะสงครามวันนี้ อะไรนะโอ้โหมันเหยียดหยามเราครับมันดูถูกสไตล์การรบของเราไงบอกว่าเราเนี่ยรบเหมือนพวกปีศาจ devil เลย อย่างเงี้ยสิ เพราะว่าสงครามแบบมีอารยะเนี่ยเราเคยทำมาแล้วนะครับ <laughs> วันนี้ขอฉีก เรามาฉีกบ้าง ขึ้นหน้าไปครับเนี่ยจะขยับขึ้นในบางส่วนนะ กองหลังมาแล้วสิ่งที่จะบุกก็คือประกอบไปด้วยเราจะมี Siege Tower ก่อน สักประมาณสามแห่งนะ Siege Tower หอบุกเครื่องยิงหินไม่เอาอ่ะ trebuchet ก็ไม่เอาครับเดี๋ยวมันจะซ้ำมาตอนก่อนนะตอนก่อนเราเล่นแบบโอ้โหสครบเครื่องเลยนะครับตอนนี้ก็เป็นแบบว่าเอ่ออินดี้หน่อยแล้วกัน <laughs> อินดี้อินดี้ แต่ที่บ้านมาครับออกมาอีกออกมาให้มากกว่านี้เราคงต้องเมิน outpost ไปก่อนครับแล้วก็มุ่งเป้าไปยังตัวบ้านใหญ่มันเลยน่าจะดีกว่างั้นไม่รอช้าครับ ถึงเวลาของเราแล้วพลทหาร archer Arabian archer เดินหน้าไป ตำแหน่งในการครอบครองพื้นที่นะครับตามด้วยทหารหอกบุกขึ้นไป ทีนี้ต่อมาครับบันไดไปกันหนาบข้างมันเลย Siege Tower ทั้งสามเครื่องลุยครับ มาแล้ว สงครามมันคือสงคราม อะไรนะข้อความอีกแล้วงั้นเหรอทหารฉันมีน้อยเศรษฐกิจฉันก็แย่ผู้หญิงอย่างฉันจะไปทำอะไรได้เอาแล้วก่อนหน้านี้ไม่พูดแบบนี้ล่ะก่อนหน้านี้มันปากกล้าขาแข็งเหลือเกินนะฝีปากมันร้าย เจ้ากำลังได้เปรียบอยู่สินะส่วนข้าเสียเปรียบก็แง่สิพอข้าถึงหน้าบ้านแกแล้ว บุกเข้าไปอีก <laughs> ได้ทีนี่ขี่ตั๊กแตนไล่เลยผมไปแล้วไปแล้ว เมื่อกี้พี่แกมีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยลบสิ่งก่อสร้างตัวเองไปงั้นเหรอไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเหมือนกันนะครับแต่ก็ดีต่อเราไปนะ เพราะมันจะไม่กีดขวางการบุกของเรายังไงล่ะ บุกจู่โจมนะครับทีนี้ เราสามารถยึดประตูเมืองหลักมันได้แล้ว และจีวิวเอ๋ย ซีโรลาบแด่กองทัพปลดแอกซะ ขึ้นไปขยี้มันให้เกลี้ยง ในที่สุดครับ มหาสงครามมันยาวนานนี้ก็จบลงจนได้ Lord Crusader win เดี๋ยวดูว่าเราสังหารทหารไปกี่คนนะครับในสมรภูมินี้โอ้โห หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยหกสิบสองคนครับเราเสียทหารไป หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด คนนั่นเองนะฮะนี่คือสงครามครับพูดถึงสไตล์การต่อสู้เนี่ยยอมรับว่าหลอดจระเข้มีสไตล์การรับที่แปลกจริงนะครับปกติผมจะสู้กับอะไรที่มันไม่ใช่แบบนี้ครับพอมาเจออะไรของจระเข้เนี่ย เออว่ะมันทำให้เราเหมือนเปิดโลกไปเลย สมที่เป็น เอ ไอ ใหม่นะครับ รถแบบนี้ผมถูกใจมากนะ นี่เป็นแค่หลอดฟรีนะ หลอดเสียเงินซื้อเนี่ย ยังไม่รู้เลยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่แค่หลอดฟรีเท่านั้นเองแค่คนเดียวด้วยนะครับผม โอเค ก็ประทับใจในการต่อสู้กับจระเข้มากนะฮะ และนี่เลยครับก็คือสงครามในวันนี้เป็นไงบ้างคุณผู้ชมฮะชอบในการทำสงครามหรือเปล่าถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ subscribe เนี่ยก็จะขอบคุณอย่างสูงเจอกันใหม่สงครามต่อไปบ๊ายบายครับผม สนุกมากวันนี้ <laughs> ห้องทัพทาสขยะ